มาเที่ยวเลยนะครับ นี่ที่นี่คือชุมชนบ้านแหลมสุพรรณบุรีครับ อำเภอบางปะมานะครับ มาพายเรือชิวชิว ชิคชิคพิชิตคาร์บอนกันที่ชุมชนบ้านแหลม โอ้นู่น สุดยอดเลยนะครับ น้องขวัญนี่เต็มที่เลยครับ บรรยากาศนู่นเลยครับนู่นวันนี้เรามีนักท่องเที่ยวมาทั้งหมด หกท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็พายเรือแยกกันมา นี่เลย นี่เลยครับนู่นอีกด้วยนะครับ หมวกงอบ